สวัสดีครับ สวัสดีจากเมืองสตราสบรูกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารนะครับ แล้วก็ Salon de Thé นะครับ เป็นแหล่งที่ทานขนมเค้กนะครับ แล้วก็ทานชาจิบชาได้นะครับ แล้วก็เป็นขนมเค้กที่อร่อยที่สุดที่เมืองสตราสบรูกนะครับ ทำเลที่ตั้งนะครับอยู่ข้างหน้า มหาวิหารนอเทอร์ดามเดอสตราสบรูกเลยนะครับ ก็คือเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ชื่อว่าคริสเตียนนะครับ หรือในภาษา ฝรั่งเศสเรียกว่าคริสเตียงนะครับคริสเตียงสตราสบรูกนะครับ นี่นะครับป้ายของร้าน Salon de Thé นะครับ ก็มาดื่มชาดื่มช็อกโกแลตร้อนดื่มกาแฟได้นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ถึงหกโมงเย็น แล้วก็ร้านอาหารนะครับ ช่วงเวลาที่สามารถรับประทานอาหารได้คือ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะครับ ให้เลือกเอาว่าจะทานอะไรนะครับ นะครับ สามารถดูความงามได้ของมหาวิหารเมืองสตราสบรูกนะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้นะครับ เป็น Salon de Thé นะครับ ช่วงนี้จะมี เอ่อ ที่เขาตกแต่งเกี่ยวกับ Pâques นะครับ เทศกาลปาร์คหรือว่าอีสเตอร์ในภาษาอังกฤษนะครับ มีอีสเตอร์มี ไก่ มีไข่นะครับ เราจะให้ดูมีกระต่ายด้วยนะครับ กระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของอีสเตอร์ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่กระต่ายเป็นสัตว์ที่ออกลูกได้เร็วคลอดอยู่ในท้องเร็วแล้วก็ออกลูกได้เยอะตัวบ่อยมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นกระต่ายข้างหน้าร้านคริสเตียงนะครับ แล้วก็มีของข้างในนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งน่ารักนะครับ มีไข่ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นเค้กที่เราจะเลือกรับประทานกันนะครับ เค้กช็อกโกแลตนะครับ หรือว่าอาหารท้องถิ่นนะครับ ที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทานข้างในกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย ให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ ให้ดูเค้กไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ เอาดีวะ
One of those ones that had lots of good looking stuff and
โอ้ โอ้ เข้ามาข้างในนะครับ ถ้าเราเข้ามากิน ขนมก็สามารถขึ้นไปข้างในได้เลยนะครับ โอ้ C'est trop bien. Oh, c'est trop joli.
เข้ามามีน้ำตกน้อยๆนะครับ Comment? อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของร้านนะครับ โอ้ย il y a personne en bas.
C'est en bas. C'est calme.
Tu préfères en bas ou en haut?
Oh, c'est égal, comme tu préfères.
Je sais pas.
Tu préfères en haut, monte. On monte.
อันนี้เป็นบันไดนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เวลาขึ้นก็จับตรงนี้นะครับ เดินเที่ยวเหนื่อยๆเราก็มารับประทานได้นะครับ โอ้ยโอ้ย il y a pas beaucoup de monde non plus นะครับ สัญลักษณ์ของร้านนะครับ ตืดๆมาถึงเราก็ยืนรอสักพักหนึ่งนะครับ ให้เออเจ้าหน้าที่เขามารับเรานะครับ
Euh, volaille, là, et
C'est pas tu préfères en haut ou en bas?
Ah, comme tu préfères. À votre préférence. Bah, tu peux choisir. Bonjour.
Bonjour, deux personnes oui.
Oui.
ก็รอสักพักนะครับ แล้วก็แท็กซี่โอ้ยขนมเค้กรอให้เจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับ ว่าเราจะนั่งตรงไหนนะครับ
Euh, c'est le reste, ça c'est le reste. C'est le reste. Ah, le reste, c'est le reste. C'est combien? vingt-cinq euros dix.
เดี๋ยวผมจะเลือกเมนูนะครับ เดี๋ยวให้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายเค้กมาให้ดู